อุอะขตินิปชะอาหัง อุอะขตินินิปชะอาหัง อุอะขตินินิปชะอาหัง อิมังวะเห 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 ยังมะกสิโน อิมังวะเกสาหัง พุทธรัตเยกัมมะสิโน ธัมมะยันตัง ธัมมะสังฆัง อิวันเทมะสาหัง อุยกัสโรวันทามิ ขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา จงดลบันดาลให้บริษัทนารวยของทุกๆท่าน จงประสบความสำเร็จพี่น้องคนไหนที่เข้ามาที่บริษัทนารวยจงสำเร็จจงร่ำรวยกันทุกคน โดยฉับพลัน ปัจจุบันนี้ บัดนี้ เวลานี้ กาลนี้ ยุคนี้ สมัยนี้ ข้าพเจ้าขอเบิกบุญ เบิกทรัพย์ เบิกลาภ เบิกวาสนา จากทุกภพทุกภูมิ จากทุกมิติ มาเพื่อทำการนี้ให้สำเร็จ ด้วยเทอญ สาธุ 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 ร่ำรวยกันทั้งหมดทุกท่านนะครับ พี่น้องนารวยทุกคนครับ สวัสดีครับ